ภูตาลัยบทที่สามสิบสาม แสงสว่างวาบ รัตนพงษ์ตะลึง นึกขึ้นได้ ท่ามกลางความเจ็บปวดทรมานที่ได้รับ ท่านเห็นแสงจ้า เทวรูปและสตรีในอาภรณ์โบราณ เห็นเพียงแวบเดียวก็หายไป นอกจากท่านยังมีใครเห็นบ้าง ท่านไม่อยากให้ภรรยาผู้อ่อนแอพบกับเหตุการณ์ประหลาด เพราะบางทีภรรยาของท่านอาจทนไม่ได้ เทวรูปกับคุณจารวีที่ช่วยคุณอาไว้ ปรากรบอก พอพูดถึงเทวรูป ท่านกระตุกคิ้ว ปรากรรู้อะไรเกี่ยวกับเทวรูป อุบล พาคุณสุภักไปพักผ่อน รัตนพงษ์สั่งอุบล ดิฉันอยากดูแลคุณ คุณสุภักว่า ผมมีธุระจะคุยกับลูก ดิฉัน คุณไปพักผ่อนเถอะ คุณไม่ยอมให้ดิฉันฟัง คุณไม่รู้จะดีกว่า ผมห่วงความปลอดภัยของคุณมาก เชื่อผมเถอะ ค่ะ คุณก็ต้องพักผ่อน ผมรู้ตัวเอง คุณสุภักและอุบลออกจากห้อง ถ้าไม่มีธุระแล้ว ผมจะกลับ ปรากรกล่าว เห็นท่าทีท่าน อาจอยากคุยกับจารวีเพียงลำพัง ผิดคาด ท่านรั้งเขาไว้ คุณอยู่ก่อนเถอะ ผมรู้ว่ามันดึกแล้ว แต่ก็อยากคุยกับคุณด้วย ได้ครับ เกิดอะไรขึ้นกับผมเมื่อกี้นี้ คุณอาถูกอาคมของคนมีวิชา เหมือนกับที่คุณวิรัตเคยเป็นมาก่อน ใครช่วยกันแน่ คุณหรือลูกจา รัตนพงษ์เน้นถามเป็นกรณีพิเศษ เพราะภาพในพริบตาที่เห็น ขณะที่เจ็บปวด ภาพนั้นได้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ปรากรสบตากับจารวี หล่อนจึงเป็นคนตอบ เออ จาเองค่ะ แต่จาทำตามที่คุณปรากรสั่ง จาเห็นคุณพ่อเจ็บปวด จาตกใจ โทรเรียกคุณปรากร คุณพ่อคงสงสัยว่าทำไมจาถึงไม่ขอความช่วยเหลือจากคุณอนันตราช ใช่ไหมคะ ท่านพยักหน้า เพราะยาที่อาวิรัตเหลืออยู่ ละลายกลายเป็นคราบเลือด จารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่ทราบว่าเป็นเลือดคนหรือสัตว์ ก็น่ากลัวพอกัน จาจึงขอความช่วยเหลือจากคุณปรากรแทน หล่อนตกใจ นึกถึงปรากร จิตของหล่อนผูกพันกับเขาโดยไม่รู้สึกตัว ปรากรกล่าวต่อแทนจารวีว่า ผมยอมรับว่าตอนแรกผมก็ช่วยคุณอาไม่ได้ แต่บังเอิญมิติลึกลับอะไรบางอย่างที่บอกกับผม เทวรูปและคุณจาช่วยคุณอาได้ เทวรูปอะไร ท่านรีบถาม ชายหนุ่มส่ายศีรษะ ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเทวรูปอะไร แต่คุณจารู้ จารวีรู้ ใช่ ท่านเห็นกับตาแล้ว เมื่อคืนเกิดไฟไหม้ ท่านพูดเพียงคำว่าของ คำเดียว จารวีก็สามารถหยิบได้ถูกต้อง เทวรูปซ่อนอยู่ในรูปปั้นโบราณ มีท่านรู้อยู่คนเดียว ส่วนลูกสาวรู้ เพราะเธอคือพระตาทิพย์ ท่านหันมาทางลูกสาว ลูกล่ะ รู้ได้อย่างไรว่าอะไรคือเทวรูป หล่อนกระพริบตาทีที บิดาซักหล่อนกับปรากรอย่างขึงขังจริงจัง ไม่รู้ว่าท่านทำเช่นนั้นเพราะอะไร จาเคยเห็นค่ะ ที่ไหน ในฝัน บอกรายละเอียดมาสิ ลูกจา หล่อนขมวดคิ้ว ชายแก่ เอาของมาให้จาดู เทวรูปถือกริชและบอกกับจาว่าเป็นของที่จะช่วยให้พ้นคำสาป รัตนพงษ์ตะลึง คำสาป ค่ะ คำสาปอะไร ที่ไหน ใครสาป แล้วลูกเป็นใคร ท่านถามรวดเร็ว แววตาตื่นเต้น จนจารวีพลอยใจสั่นไปด้วย ชายแก่คนนั้น บอกว่าจาคือ พระตาทิพย์ ท่านสถานขึ้นเฮือกใหญ่ ตรงจุดที่สุด สิ่งที่ท่านกำลังจะบอกจารวี ลูกได้บอกออกมาหมดด้วยตัวเองแล้ว รัตนพงษ์ใจเต้นแรงเหมือนตีกลอง ไม่น่าเชื่อ ในที่สุดก็พบกับพระตาทิพย์ โดยไม่ต้องสงสัย ลูกของท่านเอง ลูกจา หล่อนกลืนน้ำลายยากเย็น คุณพ่อเชื่อที่จาพูดไหมคะ เชื่อ เพราะอะไรคะ เพราะพ่อกำลังจะบอกลูกเหมือนกันนะสิ ว่าในอดีต ลูกคือพระตาทิพย์ กลับชาติมาเกิด ความทรงจำทุกอย่างของรัตนพงศ์กลับสมบูรณ์ทุกประการ ท่านพ้นจากอำนาจสะกดเพราะเทวรูป ไม่น่าเชื่อว่า เทวรูปถือกริชเมื่อรวมกับแม่นางพระตาทิพย์แล้วจะมีอำนาจมหาศาล ทำลายอาคม คำสะกดได้ผล คุณพ่อทราบ จารวีงง หน้าเผือด พ่อรู้เรื่อง รู้มานานแล้ว แต่ไม่รู้อยู่อย่างหนึ่งว่า ใครคือพระตาทิพย์เท่านั้น จางงไปหมดแล้วค่ะ เทวรูป พ่อได้มาจากชายชราคนหนึ่ง คงเป็น ชายแก่ในฝันของลูก หมายความว่า หน้าที่ของพ่อเกือบจะสิ้นสุดแล้ว คุณพ่อจำทุกอย่างได้หมด รัตนพงษ์ส่ายศีรษะ ภาระหน้าที่ของพ่อที่เกี่ยวข้องกับเทวรูปจะลืมได้อย่างไร พ่อคิดอยู่ทุกวัน จารวีหันมาทางปรากร คุณปรากรเห็นไหมคะ คุณพ่อเป็นปกติ จำทุกอย่างได้ ทำไมเร็วนักล่ะคะ ท่านเพิ่งสวดมนต์แก่อาคมได้เพียงสองวันเท่านั้น เพราะคุณกับเทวรูปนะสิ เป็นอย่างไรคะ ผมก็อธิบายไม่ถูกหรอกนะ เทวรูปเป็นของเก่ามีค่ามาก อาจมีอำนาจหรือพลังบางอย่างที่ทำให้ท่านหายเป็นปกติ รัตนพงษ์สงสัยในคำพูดของลูกสาวกับชายหนุ่ม ลูกพูดถึงอะไรกัน คุณพ่อถูกสะกดจิตให้ลืมเทวรูป เปล่านี่ คุณพ่อไม่รู้สึกหรอกค่ะ สองวันก่อน แม้กระทั่งรูปปั้นของสำคัญที่สุด ยังจำไม่ได้เลย ท่านโคลงศีรษะ ถ้าพ่อจำรูปปั้นไม่ได้ งานที่พ่อรับปากท่านผู้เฒ่าไว้ก็ไม่สำเร็จ คนที่ไม่อยากให้งานสำเร็จ คือคนที่คอยขัดขวางคุณอาทุกวิถีทาง รวมทั้งทำให้ความทรงจำของคุณอาเสื่อมด้วย ปรากรว่า ร้ายกาจจริงๆ โชคดีที่ได้คุณปรากรมาช่วย จารวีบอกบิดา ลำพังจาคนเดียวคงแย่ ไหนๆพ่อจำได้แล้ว พ่อจะบอกลูกทั้งหมด ท่านตัดสินใจ เอารูปปั้นมาให้พ่อหน่อย นี่ค่ะ จารวีส่งให้ ท่านรับมาถือ ภายในก็คือเทวรูป เทวรูปถือกริชใช่ไหมคะ ลูกคงเคยเห็นแล้ว จากความฝันที่ลูกเล่า ค่ะ ของชิ้นนี้แหละ คือของที่ชายชราในป่าทึบ เป็นคนมอบแก่พวกเรา พวกเรา พ่อหมายถึงคณะท่องป่าทุกคน รัตนพงษ์หันมาทางชายหนุ่ม ผมไว้ใจคุณมาก เรื่องที่ผมเล่าให้ลูกสาวฟัง ขอให้เป็นความลับ ขอบคุณที่ไว้ใจผม เพราะคุณช่วยผมกับลูกจาหลายครั้ง บังเอิญนะครับ ถ้าผมช่วยได้ ผมต้องช่วยอยู่แล้ว คุณอากับคุณจากำลังต่อสู้กับสิ่งลึกลับที่ร้ายกาจยิ่ง ผมทนดูไม่ได้หรอก เจ้าของบ้านวรุณทารักษ์เล่ากับลูกสาวต่อว่า ชายชราคนนั้นมอบเทวรูปแก่พวกพ่อ กำชับให้รักษาไว้เทียบเท่าชีวิต คุณพ่อพบกับชายชราได้อย่างไรคะ พบขณะที่พวกพ่อตกอยู่ในอันตราย ตกเข้าไปในบ่อทรายดูด ทุกคนต่างตะเกียกตะกายเอาชีวิตรอด แต่ไร้ผล หนทางเบื้องหน้าที่มองเห็นคือความตาย เสียงท่านทอต่ำลง เหมือนปาฏิหาริย์ ชายชราปรากฏกายขึ้น ใช้ไม้เท้าดึงพวกพ่อขึ้นมาจากบ่อทรายดูด ชายชราจะอยู่ในป่าลึกคนเดียวได้อย่างไรคะ เป็นเรื่องแปลกมากลูก ชายชราปรากฏตัวคล้ายล่องหนได้ จารวีนึกถึงท่านผู้เฒ่าที่เฝ้าถ้ำสัตตะบงกฎ คงจะเป็นชายชราที่บิดากำลังเอ่ยถึง พวกพ่อรอดตายอย่างหวุดหวิด ชายชราคนนั้นจึงขอร้องให้พวกพ่อรับงานชิ้นหนึ่ง อะไรคะ ค้นหาพระตาทิพย์ ตัวจา เขาไม่ยอมบอก บอกเป็นปริศนาแทนว่าพวกพ่อต้องได้พบแน่ พร้อมกับฝากเทวรูปไว้ เทวรูปจะเกี่ยวกับการหาตัวพระตาทิพย์อย่างไรคะ พ่อก็ถามชายชราเหมือนกัน เขาบอกว่าเทวรูปจะช่วยให้พ่อทราบว่าใครคือพระตาทิพย์ที่แท้จริง มีหน้าล่ะคะ เวลาไฟไหม้ จะรู้สึกว่าผูกพันกับรูปปั้นของคุณพ่อ เนื่องจากเทวรูปเป็นของล้ำค่า พ่อจึงเก็บไว้ภายในรูปปั้น ชายชราเตือนพ่อว่า มีคนต้องการเทวรูป เรียกว่าคนไม่ถูก พูด พูดอมตะ มีฤทธิเดช อาคม ที่พวกเราผจญกันอยู่ใช่ไหมคะ ถูกแล้วลูก และเป็นพวกเดียวกับที่ลูกฝัน ผู้ร้ายแห่งภูตาลัย ต้องการพระตาทิพย์เป็นเทวี แต่นางไม่ยอม แม่นางพระตาทิพย์ฆ่าตัวตาย สิ่งที่รัตนพงษ์เล่า ตรงกันกับความฝันของจารวีทุกประการ และยังไม่จบ ท่านกล่าวว่า เมื่อนางตาย ภูตแห่งภูตาลัยโกรธจัด ฆ่าผู้คนในสัตตบงกฎ แถมยังกักวิญญาณไว้เป็นทาส ไม่มีทางได้ไปผุดไปเกิด จารวีใจเต้นแรง เสียงเล่าของบิดามีน้ำหนักสูงเบา ผู้เฒ่าไม่อาจทนเห็นสภาพทรมานของเหล่าวิญญาณชาวเมือง จึงต้องให้พ่อช่วยหาพระตาทิพย์กลับ กลับไปสัตตบงกฎเพื่อปลดปล่อยวิญญาณ หน้าที่ของนาง แต่นางคนเดียวไม่สามารถปลดปล่อยวิญญาณได้ สิ่งสำคัญที่คู่กับพระตาทิพย์ก็คือเทวรูปถือกริช แม่นางพระตาทิพย์และเทวรูปถือกริชคือผู้ปลดปล่อยวิญญาณชาวเมืองสัตตบงกฎที่ถูกคำสาปกักวิญญาณของผู้ร้ายแห่งภูตาลัย รัตนพงศ์กล่าวกับลูกสาวและปรากรว่า คำขอร้องของท่านผู้เฒ่า ทำให้พ่อกับคณะเต็มใจช่วยเหลือ ประการแรก ผู้เฒ่าเป็นคนช่วยชีวิตพวกพ่อทุกคน ประการที่สอง พ่อสงสารเหล่าวิญญาณที่ต้องทรมานมานานนับพันพันปีรอลูกคนเดียวกลับไปช่วย จารวีขนลุก พันพันปีทำไม พวกเขาต้องทรมานเพราะหล่อนนานถึงเพียงนี้ นับว่าเป็นบาปอย่างหนึ่งของหล่อน หล่อนต้องช่วยพวกเขาแม้ว่าจะอันตรายหรือต้องแลกกับชีวิตหล่อนก็ตาม หล่อนยอมสละ จาต้องไปค่ะ ลูกจา งานนี้เป็นงานที่อันตรายมาก ท่านพูดเหมือนใจหล่อนคิด ปรากรกล่าวว่า คุณจาไม่มีทางเลือก ผมรู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณเชียวล่ะ วิญญาณจำนวนมากรอเวลาที่จะให้คุณไปช่วยปลดปล่อยให้ไปเกิดแทนที่จะต้องทรมานตามคำสาปของภูต ค่ะ มันเป็นหน้าที่อย่างที่คุณปรากรพูด ถ้าฉันไม่ทำในสิ่งที่ตนทำได้ ฉันคงไม่สบายใจตลอดชีวิต รัตนพงษ์มองลูกสาวอย่างภูมิใจ พ่อไม่น่ามองข้ามลูกไปตั้งแต่ต้น ชีวิตของลูกต่อไปจะต้องตกอยู่ในอันตรายอย่างที่พวกพ่อเคยประสบมาก่อน จาไม่กลัวค่ะ พวกพ่อไม่เคยกลัวนะ พ้นความตายมาได้ก็ต้องทำให้สำเร็จตอบแทนผู้เฒ่าคนนั้น พ่อยอมเสี่ยง ดูแลเทวรูปในบ้านของเรา ไม่ไว้ที่ผู้ร้ายจะตามมาจากดินแดนประหลาดเพื่อช่วงชิงเทวรูปกลับไป ความสำคัญของเทวรูปมีมากขนาดไหนหรือคะ จารวีถามบิดา มาก มันกลัวเทวรูปจะตกไปอยู่ในมือของแม่นางพระตาทิพย์ กลัวเพราะจากับเทวรูปปลดปล่อยวิญญาณ จารวีพึมพำ ถ้าปลดปล่อยวิญญาณได้ อำนาจแห่งผู้ร้ายก็จะหมดสิ้น สูญสลาย หล่อนพยักหน้าช้าๆนับว่าเทวรูปเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเชียวนะคะ มิน่าล่ะ จึงมีคนต้องการของหรือเทวรูปชิ้นนี้มาก ปรากรว่า ถูกแล้ว ต้องการถึงขนาดบุกรุกเข้ามาหลายหน ทำร้ายพวกเรา แต่บุญของพวกเรายังมีบ้าง แม้มันจะใช้อำนาจหรือคาถาใดๆก็ไม่อาจรู้ว่าเทวรูปเก็บซ่อนอยู่ที่ใด รัตนพงศ์กล่าว คงเป็นเพราะมีอำนาจจากเทวรูปปกป้องปิดบังอยู่มั้งคะคุณพ่อ พ่อก็คิดเช่นนั้น ต่อไปผู้จะทำอะไรบ้างนะคะ ข้อนี้พ่อไม่รู้ จาอยากรู้ว่าเวลานี้มันอยู่ที่ไหน คำถามของจารวีทำให้บิดาอึ้ง ปรากรตาวาบ เขาคิดว่าเขารู้ แต่ไม่ควรพูดเวลานี้ อนันตราชกับเวราคือคนคนเดียวกัน เวราคือภูตร้ายที่มีบันตัน หรือตันเป็นสมุนรับใช้ข้างกาย ปรากรรู้ แต่หาหลักฐานไม่ได้ อีกอย่างหนึ่ง อนันตราชทำตัวเป็นที่น่าเชื่อถือ และมีบุญคุณต่อรัตนพงษ์ไม่น้อย นับว่าเขาดำเนินแผนได้สุขุมดี มาในร่างมนุษย์ แฝงกายอยู่ใกล้บ้าน เพื่อต้องการเทวรูป ข้อสงสัยของปรากรที่เคยหารือกับการุณ นับว่าคลี่คลายหลายประการ เวลานี้เทวรูปอยู่ในมือจารวี อนันตราชหรือเวราชจะทำอะไรหล่อนคงยาก ถ้ารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน เราก็ไม่ต้องกลัวแล้ว บิดาตอบลูกสาว จาห่วงเทวรูป เรารักษามาได้ถึงนานเพียงนี้ ก็ต้องรักษาต่อไปได้ รูปปั้นที่หุ้มเทวรูปล่ะคะ อย่าเพิ่งทำอะไรดีกว่า ลูกจา เก็บเทวรูปไปตามเดิม อย่าเพิ่งทำรูปปั้นแตก การปรึกษาระหว่างรัตนพงษ์และจารวี ปรากรรับฟังโดยไม่ได้แย้ง ทั้งที่อยากแย้ง เทวรูปเก็บอยู่ในรูปปั้น จารวีรู้ ท่านรู้ เขารู้ แล้วคนอย่างอนันตราช ผู้มีคาถาวิชา จะไม่รู้ได้อย่างไร ตอนแรกอาจจะไม่รู้จริง เพราะอำนาจเทวรูปบังตาอยู่ แต่ตอนนี้คำพูดของท่าน อนันตราชได้ยินหมด ปรากรกล่าวแนะนำว่า ผมว่าทางที่ดีควรรีบจัดการทุกอย่างให้จบสิ้นโดยเร็ว ก่อนที่คุณอาหรือคุณจาจะถูกมันเล่นงาน ผมเห็นด้วยกับคุณปรากร ผมจะนัดประชุมเพื่อนๆ หาฤกษ์เดินทาง ยิ่งเร็วยิ่งดีครับ คุณปรากร ถ้าผมจะเชิญคุณร่วมเดินทางไปด้วย จะรังเกียจไหม ปรากรตอบโดยไม่ต้องคิด ได้ครับ บอกผมล่วงหน้าก็แล้วกัน ผมจะได้ลาพักร้อนทัน ผมจะได้ลาพักร้อนทัน ผมดีใจที่คุณยอมเสี่ยงไปกับพวกเรา ชายหนุ่มยิ้ม ที่เขาไปก็เพราะเป็นห่วงจารวี หญิงในดวงใจของเขา หลังจากสนทนาได้เวลาสมควรแล้ว ปรากรก็ขอตัวกลับ มีจารวีเดินมาส่ง ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉัน หล่อนกล่าวเมื่อเดินมาถึงรถแล้ว คุณต้องระวังตัว ค่ะ ผมคิดอะไรได้มาอย่างหนึ่ง อะไรคะ เพื่อนๆของคุณพ่อคุณ ทุกคนรู้ว่าคุณคือพระตาทิพย์ในอดีต แต่ไม่มีใครพูด พวกเขาอาจเหมือนคุณอา คือถูกสะกดให้ลืม หล่อนพยักหน้า ตาโต ฉันก็สงสัย วันนั้นนอกจากคุณพ่อมีท่าทางแปลกๆ เพื่อนท่านก็เป็นกันทุกคน คุณต้องใช้เทวรูปช่วยพวกนั้น เหมือนกับที่ช่วยคุณอา ฉันจะพูดกับคุณพ่อให้นัดเพื่อนมา ต่อไปคงไม่มีปัญหาแล้ว ปรากรพยายามคิดในแง่ดี นึกหรือคะว่ามันจะล้มเลิกความตั้งใจมาเอาของ ก็เก็บอยู่กับคุณ ผมเชื่อว่าปลอดภัยมากกว่าเก็บอยู่กับคุณอา ฉันหนักใจ ปรากรยิ้ม พลางปลอบให้กำลังใจ คุณเคยเกิดเป็นแม่เมืองของเมืองหนึ่ง มีจิตใจเด็ดเดี่ยว ผมเชื่อว่าเวลานี้คุณไม่ต่างจากเวลานั้นมากนัก เด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง คุณปากร แววตาหล่อนคล้ายเปิดเผยหัวใจ ต่อไปถ้าเกิดอันตรายใดขึ้น ขอให้นึกถึงเทวรูปไว้ เป็นการเตือนครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาจะขับรถออกจากบ้านวรุณธารักษ์ ดึกสงัดแล้ว ปรากรอดเหลียวไปมองบ้านภูริยาลัยไม่ได้ อนันตราช ภูริยาลัย ล้มเลิกความชั่วร้ายเสีย ท่านก่อกรรมทำเข็ญมานานนับพันพันปีแล้ว ยังจะตามมาก่อกรรมในปัจจุบันอีก กรรมกำลังจะตามสนองในเร็ววันนี้ พอนึกจบเท่านั้น ปรากรก็หนาวสะท้าน ทั้งที่ขับรถผ่านมาแล้ว ลมไม่รู้มาจากไหน พัดปลิวเศษใบไม้ เศษกระดาษปลิวว่อน อนันตราชโกรธเขา ตายเสียเถอะ เสียงดังในโสตประสาท ปรากรตั้งสติ อนันตราชกำลังจะเล่นงานเขาถึงตาย ถ้าเขาขาดสติ ก็พ่ายแพ้ เขานึกถึงพระภิกษุผู้เป็นอาจารย์ทันที พร้อมกับสวดมนต์เบาๆ ปรากรขับรถต่อไป โดยไม่สนใจกับสรรพสิ่งรอบกาย ที่แปรปรวนเพราะฤทธิ์แห่งภูต ตายเสียเถอะ สติของปรากรตั้งมั่น แน่วแน่ที่จะเอาชนะภูตร้าย ด้วยกำลังจิตเข้มแข็ง อากาศที่แปรปรวนพลันสลายลง ปรากรจับคำพูดทางจิต เสียงอนันตราชกังวาน โกรธจัด อำนาจในมือของข้า อาจสู้เจ้าไม่ได้ ข้าจะคอยเวลาที่เจ้าไปในป่า ดินแดนแห่งข้า เมื่อนั้นอำนาจของข้าจะมหาศาล เจ้าไม่มีวันเอาชนะได้ ปรากรตอบทางจิต ท่านคิดผิด เวราช อวสานของท่านใกล้มาถึงแล้ว จงระลึกในบาปที่ท่านก่อเถิด บังอาจ เจ้ารู้ฤทธิ์แห่งข้าน้อยเกินไป ฤทธิ์แห่งความเลวร้ายน่ะหรือ จะสูญสิ้นสักวันหนึ่ง คอยดู เราต้องได้พบกัน ท่านยังไม่ยอมล้มเลิกความคิดอีก เสียงหัวเราะก้อง เจ้าเข้ามาวุ่นวายกับชีวิตแม่นางพระตาทิพย์และข้าเอง ฉันจะช่วยคุณจารวี แม่นางพระตาทิพย์เป็นเทวีแห่งข้า ปรากรเหยียดปาก พูดกับนางผู้บริสุทธิ์จะไม่มีวันได้อยู่ร่วมกัน ท่านฝันไปแล้ว คราวนี้มีเสียงคำราม ไม่มีใครขัดใจเวราชได้ ท่านเข้าใจผิด แม่นางพระตาทิพย์ขัดใจท่านแล้ว นางเลือกความตายแทนที่จะยอมเป็นเทวีของท่าน นั่นมันอดีต แต่ปัจจุบันนางจะกลับมาเป็นเทวีแห่งข้า ยิ่งไม่สำเร็จใหญ่ คุณจารวีเป็นมนุษย์ อยู่คนละภพภูมิกับท่าน ข้าจะนำวิญญาณนางไป ปรากรสะดุ้ง แม่นางไม่ถึงอายุไข ท่านทำอะไรนางไม่ได้ เขาพยายามตั้งสติ เวราคำรามซ้ำ ไม่ปรากฏร่าง มีแต่เสียงที่โต้ตอบทางจิต ข้าคือเวราช เจ้าแห่งความตาย ข้านำวิญญาณนางไปได้ ชายหนุ่มจับพวงมาลัยแน่น บนท้องถนนไม่มีรถสักคันหนึ่ง ปรากรไม่รู้ว่า เวราชมีอำนาจเหนือจารวีและเทวรูปหรือเปล่า ผู้เฒ่าเท่านั้นที่ให้คำตอบได้ ฟังจากเวราช มันไม่ได้กลัวเกรงอะไรกับจารวีเลย คุณจารวีกับเทวรูปจะเป็นคนทำร้ายท่าน จะลองอำนาจกับข้าหรือ ฉันรู้ว่าท่านกลัวเทวรูปตกอยู่ในมือคุณจารวี จึงพยายามช่วงชิงเอาไป เทวรูปกับนางไม่ควรอยู่ร่วมกัน ใช่ ข้าต้องการเทวรูป และต้องการนางพระตาทิพย์ ไม่มีทาง เจ้ากำลังแย่งนางไปจากข้า ฉันจะช่วยคุณจารวีทุกอย่าง ไม่ยอมให้คุณจารวีผู้บริสุทธิ์ต้องกลายเป็นวิญญาณที่ถูกกักขัง เหมือนชาวเมืองสตะบงกฎในอดีตกาล ปรากรประกาศก้อง เขาไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขารักจารวี และช่วยเหลือเธอมาตลอด อาจเป็นบุญเก่าที่เคยทำร่วมกันมา แม้ไม่ใช่ที่เมืองสัตตะบงกฎ แต่ในชาติอื่นๆที่เคยเกื้อกูลกัน ผิดกับเวราช พูดบาปที่ต้องการนางพระตาทิพย์ด้วยอำนาจและการบีบบังคับ นางพระตาทิพย์ผู้ยึดมั่นความดี ปฏิเสธการเป็นเทวี และเลือกความตาย เนื่องจากสู้คาถามันไม่ได้ การเวียนว่ายตายเกิดมีจริง เพราะไม่หลุดพ้น จึงต้องมาสะสางกันอีกในชาตินี้ วันที่เจ้าสู่ดินแดนภูตาลัย คือวันตายของเจ้า ปรากรสายหน้า วันที่คณะของเราสู่ดินแดนภูตาลัย คืออวสานแห่งดินแดนนั้น สงครามประสาททางจิต ต่างคนต่างไม่ยอมแพ้ ข้ายินดี พบคู่ต่อสู้ที่มีวิชาเช่นเจ้า เรามีแต่ความดีที่คอยปกป้องให้พ้นภัย ความชั่วไม่เคยชนะความดี ข้า เวราช ผู้บูชาความชั่วร้าย ดูสิ ข้ายืนยงมาได้นับพันปี ข้ายิ่งใหญ่เพียงไร แล้วคอยดูสัจธรรมที่ฉันบอก ความชั่วไม่เคยชนะความดี เราจะได้พบกัน ปรากรขบกรามแน่น ต้องได้พบกันแน่ ผู้ร้ายถอนวิชากราบ ลมสงบ ทุกสรรพสิ่งรอบกายดำเนินไปอย่างปกติ ปรากรถอนใจยาว สู่ดินแดนภูตาลัย จารวีควรเดินทางไปให้เร็วที่สุด เพื่อยุติเหตุการณ์เลวร้ายโดยพลัน เขาพึมพำกับสายลม ท่านผู้เฒ่า พวกเราเชื่อท่าน เชื่อว่าท่านจะคุ้มครองให้เราทำงานสำเร็จตามความปรารถนาของท่านได้ วิญญาณจำนวนมากรอการปลดปล่อยหน้าที่นั้น ภูตาลัย พวกเราจะต้องผจญกับอะไรบ้างจากมัน บางที ถ้าพ่ายแพ้ก็หมายถึงความตาย ตายเพราะอำนาจเวราช ปรากรยอม เขาไม่กลัว เขาจะไปกับจารวีเพื่อช่วยหล่อน ประสาททุกส่วนของเขาตื่นตัว แม้ดึกมาก เขาก็ไม่รู้สึกง่วง รอวันนั้น จบบทที่สามสิบสาม